ไหน
นี่เขาอ้าววันนี้ นี่นายนี่เห็นบ่นี่มาโลดเอ้ยนี่เห็นบ่นี่
โอ้ย
นี่น้ำใสๆตรงมันหยาซื้อไหนมันสมบูรณ์ดิ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ บอก สวัสดีครับผมพามาเล่นกับ ซุ้มพระครูบุญมานะครับ มาดูตอม่อ <laughs> ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ยังอยู่ที่เดิมเพราะว่า หน้าฝนนะครับยังขุดไม่ได้นะครับผม นางลากขึ้นมานะครับคลิปก่อนหน้านั้น ถ้าทุกท่านรับชมก็จะเห็นนะครับร่องรอยยังอยู่นะครับ นางลากมานะครับ จากกกหลักนะครับผม ลากไปป่าตรงนู้นนะครับแล้วก็ออกไปนู่นออกมาจากจุดจุดนู้นนะครับลากมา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 นะครับผมอย่างที่เห็นเลยครับสภาพตอนนี้ ฝนตกตลอดนะครับผมแทบทุกวันนะครับ พ่อควานก็ตัดหญ้าอยู่นะครับนู่นด้านนู้นเลย วันนี้พามาเยี่ยมมารับชม ซุ้ม พี่สายันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาดู แต่ละเชือกเป็นยังไงกันบ้างที่เห็นด้านหลังนี้ก็ แม่ทับทิมนะครับผม แม่ทับทิมสยาม ส่วนด้านใน นี่ก็จะเป็นใบหูอลังการนะครับนี่ แมสโมชโยโหฮิว เจ้าแม่ใบหูอลังการครับผม ส่วนเชือกนี้ก็จะเป็น แม่สุภาพนะครับเชือกนี้เองนะครับที่ลากตอม่อออกมานะครับ <laughs> สุดยอดจริงๆนะครับ ถ้ามีอาหารอะไรก็ยอมนะครับแม่นางนี้ แต่ตอนนี้ไม่มีอาหาร พ่อควานเพิ่งให้เสร็จสับไปเมื่อกี้นั่นเลยนะครับร่องรอย วันนี้พามาเยี่ยมมารับชมนะครับ มาดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็สิบแปดเดือนผ่านไปนะครับ จากการทับนั่นเองนะครับ ทับไปแล้วนะครับรอลุ้นกันนะครับจะเป็นอย่างไร จะหมานไม่หมานต้องรอติดตามรับชมกัน นี่ครับ ได้ยินข่าวว่าตัวเล็กนะครับมีอาการตกมันด้วยไปรับชมนะครับ เดี๋ยวต้องมีอุปกรณ์เสริมนะครับ หาขาตั้งกล้องก่อนนะครับไปหาเขา เพราะว่าเราจะได้ตัดอาหารให้เขา นั่นเลยครับ ยืนโยกอยู่ ไปดูนะครับว่าน้ำมันไหลออก จริงหรือไม่นะครับเห็นพ่อควานบอกนะครับ เขาตกมัน อาหารนะครับผม ก่อนหน้านั้นก็ป่วยนะครับทั้งเดือน นะครับในจะ ท้องอืด <laughs> ในจะถ่ายท้องโอ้ดูร่องรอยน่าจะเป็นของฝีมือเขาแน่นอนนะครับ เริ่มแล้วครับผมเห็นผมก็เริ่มจะงัด งัดโชว์ พ่อหนุ่มน้อย หุ่นนี้บางกันไปเลยครับผมเพราะว่า เอาละเอาละ ว่า ป่วยบ่อยนะครับ สุดหล่อนะครับสุดหล่อประจำชุมประจำซุ้ม เพราะว่ามีอยู่เชือกเดียว นั่นก็เป็นช้างโอ้ดูตาดูตา ช้างพราย ชับ เดี๋ยวจะหาเป่าน้ำมนต์ใส่ผมผีครับนี่ ไหนสังเกตดู น้ำมันไหลเห็นบอกว่าโอ้ดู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  ดูดูกลางหูใส่ ไหนพี่คือบ่เห็น ไหนคือบ่เห็น
อันนี้อยู่ข้างขวา
อ๋อหางนู่นบ่
ครับเอ็มบอน้ำใสๆ หุ่นหุ่นหลังมันสั่นหรอก เออโอ้เดินไปแล้วครับเดินไปแล้วครับเป็นไรครับเป็นตา
ไหน
นี่ฟังเสียงอ้าวสวัสดีครับ
ว่า
นี่นายนี่เห็นบอลมาโลดเอ้ย นี่เห็นบอลนี่
โอ้ย
นี่น้ำใสๆตรงมันหยาซื้อนายมันสมบูรณ์ดิ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ บอก อ๋อ ขนมรอ
สองอาทิตย์แล้วเนาะ
บอก
เออสองอาทิตย์แล้ว
ป่วยป่วยป่วยบ่อยด้วยนะครับเนี่ย
เออปล่อยปล่อยจะยืดโต๊ะมันเนาะ มึงเด้อบัดนี้
ไหนจะถ่ายท้อง
เอ้ย
ไหนจะท้องอืดนะครับ พ่อหนุ่มหล่อของเรา
ยายามเสาได้เลย ท่านได้กว่า
อืม เอาไว้หนีบอกตอนคืน
ครับ พาเขาย่างออกร่างกาย
อืมเพราะว่าหน้าฝนนะครับช่วงนี้ก็อาศัยอยู่ในโรง
ครับ
ไปก่อนนะครับโรงช้างไปก่อน
แต่นอน
เพราะว่าอยู่
สามตัวแน่นอน
เพราะว่าอยู่ด้านนอกฝนตกตลอดครับผมช่วงนี้แฉะนะครับ อ๋อเห็นน้ำมันกันชัดๆเลยครับน้ำมัน ใสๆเลยนะครับเขาเรียกว่าน้ำมันอย่างพี่
ย่อยหยาย่อยหยาสมบูรณ์เด้
อ๋อ อ๋อ
ได้ขนาดนี้
แต่ไอ้ตกมันนี่ยังไม่ถึง
บ่แม่นบ่ทันฮอด
อ่าเพราะว่า
ว่าตกมันมื้อนึงก็เอ้ยก็จับแล้วนะ
เออใช่ครับผมถ้าตกมันนะครับก็ จำไม่ได้แฟนต้านี้อายุหลักสิบ อ่า
สิบเอ็ดสิบสองแล้ว
สิบเอ็ดสิบสองนะครับผม
เนี่ยตกไว้เนี่ยเนาะ
ครับ
สามแถบบ่แน่ปีหน้า เยี่ยมเลย เพื่อจัดสถานที่ให้เขาเห็น
อยู่ตรงนี้ไม่ได้แน่นอน บอกได้คำเดียวนะครับ
พังแท้
เพราะว่าหนุ่มแฟนต้าขี้เล่นนะครับ เวลาควานไม่อยู่นะครับ เล่นแน่นอนผมว่า ดูจากลักษณะ แล้วก็ดูจากฉายานะครับ หลายๆท่านก็จะรู้ดีแฟนต้าซ่าในกกหลักนะครับ พังมาแล้วหนึ่งโรงช้างของตัวเองนั่นเอง ขนาดมันยังไม่ตกมันนะครับ ตอนนั้นยังไม่ตกมันนะครับ โรงช้างพังมาแล้วนะครับ
มันก็ยื่นสองขาอยู่มันนั่นน่ะ
ได้
ยื่นสองขายืน
อยู่นี่นะ
อ่ายื่น
เขาเห็ดมี
ยื่นนะเขา
เห็ดไม่ยัง
ยื่นเขาเล่นเขา
โชว์กายกรรมอีก
เออ
โอ้ยครับ
ธรรมชาติของเขาเลยนะ
แม่ ผมถ่ายไว้น้อยเวลาแอบถ่ายเขาหน่อยนะครับ เขาทำอะไรนะครับ พฤติกรรมของเขาเวลา ควานไม่อยู่นะครับ ชอบโชว์นะครับผม ฉายานี้ต้องมีมาแฟนต้าซ่าในกกหลัก เห็นไหมครับ อันนี้ลวดหนามเพื่อป้องกันนะครับ ไม่ให้เขา
แมน
ทำร้ายนะครับ ผมเพราะว่าโรงช้าง
คือเขาเห็นได้คือเขา
ไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับ อันนี้เท่าไหร่ครับพี่จำไม่ได้หรอ
แปดคูณแปด
อ่าแปดคูณคันนี้ขนาดแปดคูณแปดนะครับนี่
ครับ แต่ว่าว่าแปดคูณแปดได้สี่เสาเนี่ยโอเคเลยนะเนี่ยตรงนี้มันแปดเสาเลย <laughs> เสียดายแห้งเลยโอ้ยสัตว์นะ
ฮัลโหล แม่นอยู่ เปลี่ยนนี้
เอาทับทิมเขามาได้เลย
เปลี่ยนที่ตัดเสาเสาใหม่ใส่
ครับ
เปลี่ยนตัดเครื่องตัดเครื่อง
อืม
ตัดเครื่องเสาใหม่ใส่
ครับ
สี่เสา
อืม
ตรงนี้ก็สิโล่งสบายเลยแต่เราต้องทัก
แมน ทางลงสบายนี่ทับทิมลามได้เลยนะ
แต่เราก็ต้อง อ่าแต่เราก็ต้องทักตรงนี้มาอีก
ครับครับ
เพื่อความแข็งแรง
แมน มันจะเอาออกอยู่นี่
อืมออกไปยัง
บอหมายถึงมันเล็กนี่นะ
อ๋อเล็กเออคือว่า
เล็กการจราจรนี่นี่
แม่นอยู่คือว่าแหละตัดออก
ครับเราตัดบ่ได้ดอกไหน
แล้ว อืมต้องทักแล้วก็ใส่เสาใหม่สี่เสา
อืม
สี่ต้นไปเลย
อืม
เพราะว่าถ้าตัดตัดตรงนี้ออกนะครับ ตัดตรงนั้นออกจะโล่งนะครับ
แมน
ให้เขาได้อ่า
ไปย่าง
อ่า ได้เดินได้อะไรแบบ
คือเอาทับทิมมาลามได้สบายเลยมึง
อืม
ว่าว่าสีเสาได้ทับทิมลามได้สบาย
แม่นอยู่
ว่าเป็นเสาทับทิมลามบ่ได้ดอกหักเดี๋ยวนี้เลยครับ ว่าแฟตาลามบ่ได้ก็ได้น้องบ่ได้เขายอมอยู่แล้วเขาจะ
แม่น อันนี้ ตามงบนะครับ ตามงบ เสาธรรมดาครับ แค่เดินโดนชนก็ <laughs> มีอาการแล้วครับ บอกได้คำเดียว มีอาการจะล้มเนี่ยไม่ล้มเนี่ยแล้วครับ นี่นะครับพามาเยี่ยมมารับชมพ่อหนุ่มน้อย สุดหล่อนะครับ ประจำซุ้ม เพราะว่ามีอยู่เชือกเดียว
ขายาวเขา
<laughs> ช้างช้างพลายนะครับ มีเชือกเดียว นึก
ช้างแบบ
โอ้โห เห็นนึกภาพตอนปวดท้องนะครับ
อืม
เห็นนอนกิ้งเกือกแล้วก็อื้อหือนะครับ ทรมานนะครับ พ่อควานก็สุดยอดนะครับผม สี่เชือกนะครับ บอกได้คำเดียวนะครับ เป็นด้วยกันทั้งสี่เชือก แต่รุนแรงก็สองเชือกตามคลิปนั่นเลยนะครับ เข้าไปรับชมย้อนหลังกันได้ เป็นโอ้โหไม่สนใจเลยนะครับ ดิ้นทุรนทุรายนะครับผม แต่ก็รักษาอาการเบื้องต้นนะครับ ดีขึ้นนะครับ ถ้าไม่ดีขึ้นยังไงก็ถึงมือหมอแน่นอนนะครับ แต่ดีนะครับที่ ภูมิปัญญานะครับ แล้วก็เขาหายทันนะครับ ปล่อยให้เขาถูกันเลยนะครับผมปล่อยช้างถูช้างครับผม เพราะว่าก็เหมือนกับคนเรานวดนั่นแหละครับผม ถ้าเรานวดแรงเราไม่เยอะขนาดนั้นนะครับ ให้เขาได้ถูกันนะครับ ไม่มีแรงนะครับ พ่อหนุ่มแฟนต้า
ซาแล้วกินยาแล้ว
ไม่ทราบถ้ามีอาหาร อย่าให้อาหารหมดนะครับ อย่าให้มีอาหารหมด อันนี้ฝีมือเขาเป็นบ่นี่
ครับ
เอาคือเป็นอย่างสี่รุดหรือจะได
บอกให้เราข้างนอกเลยนะ
อ๋อล้างข้างนอกเขากิน
เรากินในเรา
อืม
เออยางตามขาเดียวคือเขา
อืม
ลงหัวมันได้ตกรักเขารู้สึก
อ๋อ ต้น
บ่หัก
ต้นนี้
เออบ่หัก
อืม
หลายอย่างนะครับอันเดียวบ่หักบ่หัก เขาดีแห้งนะ
นี่แหละครับผมพามาเยี่ยมมารับชมนะครับหนุ่มน้อยของเรา หนุ่มรอหนุ่มรอนะครับ อนาคต ไม่ธรรมดานะครับ คลิปนี้โอเคนะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมพามาเล่น มารับชมพ่อหนุ่มน้อยกัน เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาเยี่ยมมารับชมเขาใหม่นะครับ มีอาหารก็นิสัยดีนะครับ อย่างที่เห็นเลย <laughs> อย่าให้อาหารหมดนะครับ ถ้าเป็นอาหารหมดนะครับ มีทำใส่แน่นอน ตอนนี้ก็ตกตกอ่า เขาเรียกว่าย่อยอาหารนะครับ
ย่อยย่อยย่าย่อยย่า
อ่านะครับ
เตือนเฮาไว้อยู่เด้
อ่านะครับ เตือนแล้วนะครับ ปีหน้า
ปีหน้า
มาแน่นอน หาที่อยู่ให้ผมเลยเขาจะบอกครับ แค่นี้เอาไม่อยู่นะ หมุนปุ้ย
ปีหน้าปีหน้าทีละตึกได้
ปีหน้า ถ้าอยู่โรงนี้หมุนปุ้ยนะ บอก บอกได้คำเดียวนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เข้ามาแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยก็แล้วกันนะครับ มีอะไรสงสัยร่วมพูดคุยสอบถามกันได้ครับผม โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ